สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับมาฝากกัน ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับแล้วก็เป็นสูตรใหม่หนึ่งสูตรนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า สูตรที่เราคำนวณมานะครับจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับการตัดสินใจนี่ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเกิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออก แปดสี่สาม นะครับหกงวดล่าสุดนะครับจากสูตรใหม่จริงๆสูตรใหม่นี่ ย้อนกลับไปได้อีกถึงสิบหกสิงหาคมนะครับแต่ที่ทำตัวอย่างนี่ จากงวดที่ออกแปดสี่สามนะครับหกงวดล่าสุดนะครับ งวดแรกก็จะชนกันอยู่สองตัวนะครับสี่กับสาม รางวัลที่ออกแปดสี่สามนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน เลขสามนะครับเข้ามา ชนกันศูนย์กับสามนะครับกับรางวัลที่ออกแปดหกสาม เลขสามเข้ามา ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับกับรางวัลที่ออกสองศูนย์เก้า ชนกันเก้ากับสองนะครับกับรางวัลที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้า เลขเก้านะครับเข้ามา ชนกันศูนย์กับสามกับรางวัลที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ชนกันหนึ่งเจ็ดศูนย์กับรางวัลที่ออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับเลขเจ็ดนะครับเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของทั้งสองสูตรนะครับ เอามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้ กับอีกหนึ่งสูตรนะครับ ชนกันที่เลขแปดเลขเก้านะครับแต่ผลรางวัลที่ออก สามเจ็ดเจ็ดนะครับ สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับ เลขเจ็ด สถิติของสูตรก็เข้ามาสอง สี่ หก แปดนะครับแปดงวดติด งวดแรกที่ลงสิบหกกุมภาที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นอดีตนะครับปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หลักแสนก็คือเลขแปดนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขสาม หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองเลขศูนย์ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่ สูตรนี้เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นห้า หก เจ็ด แปดนะครับ หนึ่ง มีนาคมหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสูตรนี้ ห้าตัว ก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนนะครับ สูตรที่สองนะครับ สถิติย้อนกลับไปได้อีกนะครับสูตรนี้ถึงสิบหกสิงหาคมนะครับ ก็จะมีผิดหนึ่งงวดนะครับ หลังจากที่ผิดก็จะเป็นงวดนี้นะครับ ของ งวดแรกนะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม ห้าตัวเหมือนกันกับรางวัลที่ออกแปด สี่ สามนะครับหลักหน่วยบนนะครับเลขสาม บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้ากับรางวัลที่ออกแปด หก สาม เลขสามเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบสามนะครับสาม หก เก้า สอง ห้า กับรางวัลที่ออกสอง ศูนย์ เก้า ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วได้สิบหกนะครับหกเก้าสองห้าแปดกับผลรางวัลที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์สามหกเก้า กับผลรางวัลที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ เลขศูนย์นะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามกับผลรางวัลที่ออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับของงวดที่ผ่านมา ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้งวดแรกที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้นะครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม ได้เลขสามนะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็น หก เก้า สอง ห้า หนึ่ง มีนาคมหกแปดนะครับ รอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักหน่วยบนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับแล้วก็ มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับวันนี้ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ เลขสี่ไม่มีนะครับมีเลขห้า มีเลขหก เลขเจ็ดไม่มีนะครับเลขแปดไม่มีนะครับ ชนกันอยู่สองตัว ชนกันที่ เลขห้า แล้วก็เลขหกนะครับ หนึ่ง มีนาคมหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับย้ำกันอยู่เสมอนะครับการตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่แต่ละท่าน นะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะ ยุ่งๆหน่อยนะครับถ้าวันไหนไม่ได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยเพราะว่าตอนนี้กำลัง ซ่อมแซมบ้านอยู่นะครับถ้ามีเสียงอัดคลิปไปถ้ามีเสียง ปอกปอกแป๊กแป๊กอะไรก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่า ช่างก็กำลังทำงานนะครับผมก็อัดคลิปไปด้วยนะครับบางทีบางครั้งอาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ